สวัสดีครับผมปาเจโร่ ครับสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะผมแล้วก็ในวันนี้นะผมผมจะมาทำการนะแจกโค้ดนะครับผมนะ ก็ เอ่อ ก่อนเลยเลยนะผม มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาในวันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรม เมื่อวานปะวะ ไม่แน่ใจนะเอ่อกิจกรรมแดนล่ามือสังหารนะเอาเข้าไปดูสักหน่อยนะผมอืม เป็นยังไงอ๋ออันนี้ผมก็ได้ทำการเล่นไปแล้วนะผมหนึ่งรอบนะเก้าเพชรนะตอนนี้เพชรก็ เหลืออยู่ห้าก็ พอแล้วแหละของเล่นล็อก แลกนาล็อกเออนั่นแหละนะครับก็ไปหาเล่นกันได้นะมันไม่ต้องหาเล่นหรอกกดเข้ามาเล่นกันก็ได้แล้วอะครับอืมง่ายๆนะ ก็กิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรม เอ่อ นำโทเค็น โลสไมลี่มาแลกของรางวัล นะผมก็ ถามว่าหาจากไหนก็เป็นกิจกรรมของมันนะครับก็จะมีการล็อกอินนะเล่นกับเพื่อนสังหารเอ่อ จำนวน ห้าตัวรู้สึกว่านะก็เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะวันนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเก่านะครับผมอ่ะก็ผ่านไป เอ่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปทำการแจกโค้ดกันเลยดีกว่าก่อนเลยให้เราเข้ามาที่รูปปฏิทินเสร็จแล้วก็ไปที่ประกาศ แล้วก็ไปที่เอ่อ item code ไอ้แลกโค้ดนะแลก item code เสร็จแล้วก็ให้เราใส่รหัสนี้ไปเลยนี่ สอง Y N X G T T E W หก แปด A แปด U K K แล้วกดใช้งานรหัส กดตกลงไปเลย นี่นะผมแสดงความยินดีด้วยไอเทมนี้จะส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะ อ่าไม่จำกัดจำนวนคนแต่จำกัด หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมนะก็ รีบมาใส่กันนะก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับผมนะเออ ก็ มาแบบนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรแล้วผมก็เป็น เหมือนเดิมเลยนะผมอ่ะกดเปิดไปนะประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีเท่านี้แหละเออมาแจกโค้ดนะเล็กๆน้อยๆไม่ไม่มีอะไรเยอะนะผมนะ ก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เรามีแค่นี้แล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ